อย่าบอกจุดนะ คนตายคนตายแล้วห้ามบอกจุดนะ
เอ้ยไอเนี่ยไอเนี่ย
ใครวะไอ้สัสเหี้ยเริ่มระแวงเลย
แบบนี้สินะ เฮ้ยอะดอกอะดอก ไปแล้ว
เริ่มเกมใหม่
ใช้โค้ดยิงปืนคือไงวะ
ไม่
อะไร
ก็คือพอเหลือ30 วิ30 วิสุดท้ายใช่ไหมคนที่ยังไม่โดนฆ่าคนที่ยังไม่โดนจับอ่ะสามารถเอาปืนโกดอ่ะยิงไอ้คนหาได้ถ้าคนหาโดนยิงตาย
อ๋อ อ๋อ 30วิสุดท้าย
ใช่ถ้าคนหาโดนยิงตายก็คือเป็นอีกรอบนึง
อ๋อโอเคโอเค
ครับ
เอ้ยเดี๋ยว
ฟัง
เดี๋ยวนะ
เพิ่มอีกกฎหนึ่ง
หลัง30 วิหลัง30 วิปืนอะไรนะ
โพส
น้อยเหลือสาม
โกส
คนหาอยู่ไหนคนหาอยู่ไหน
มา
ไหนไหน
มาซื้อโกสซื้อโกสซื้อโกสมาคน
เอ
ฮะ
ไหนไหน
คนหาอยู่เอ
เฮียโอ้โห แม่งเกิดสกายคนไหนไหน
คนหาอยู่เอ
คนหาอยู่ห้องน้ำคนหาอยู่ห้องน้ำไอ้เหี้ย
แอบแอบแอบด้วยกันได้ใช่ไหม
แอบด้วยกันได้
ได้ได้แอบด้วยกันได้
แต่ถ้าโดนหาแล้วไปแอบอยู่ฐาน
แอบไหน
defense นะ
เฮ้ยใครอยู่กับกูอะใครอยู่กับกูอะ
ไงพี่
ไปไปไปเนียนเนียนเนียนกิดเนียน
พี่ต้องซื้อ shorty พี่ห้ามใช้
ใครใคร
Ghost ใช้ shorty
ใช่เหรอ
ไม่ทันละ
ใช่30 วิสุดท้ายอ่ะ
โอ้ย
เฮ้ยไปแล้ว ไปแล้ว
เอ้ย กูบอกเลยใครดู part นี้แม่งมีหา
มึงจะจู้กับกูเหรอไอ้อุ่นคิดผิดนะ
เอ้ย พี่ว่าตรงนี้เขาใช้กระเบื้องยี่ห้ออะไรวะพี่
ยี่ห้ออะไรด้วย
อ๋อ ตาช้าง
ไอ้เหี้ยแบบไอ้เหี้ยพ่นติดหนึบเลยอะ
เฮ้ยเฮียเฮ้ยเฮียเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว มันจะเป็นกูวะไอ้มัน
เฮ้ยพี่อย่าโลกดิพี่
กูไม่อยากอยู่กับมึงแล้วไอ้สัตว์ไปไกลเลย
พี่ดูแมวชูมือดิแมวใส่ถุงมือดูดิ
ใครวะไปวะมาว่าอย่าให้รู้นะ
ไม่เสือ
ติดจู้กับพี่อีกนาน อย่าลืมอย่าลืม
ไม่ ไอคนแอบอะไอคนแอบอะแทงได้หลังจากคนที่หนึ่งโดนฆ่าไปแล้วอะ
นั่นไง
อ้าวโดนแล้ว
เรียบร้อย <laughs> พี่ยอด กูเลย TikTok
แล้วไอเคียนี่แม่งเทพโอดินด้วย
อ้าวสอง
เรียบร้อย สอง
เห็นจัมโบ้ชอบออกกำลังกาย
นี่คือโดนยิงตายก็ต้องแอบต่อแล้วหรืออะไร
ไม่ไปรวมอยู่ที่ฝ่ายป้องกันฮัลโหล
พี่ตี
นี่นี่นี่
โอ้โห
อย่าบอกจุดนะคนตายคนตายแล้วห้ามบอกจุดนะ
เอ้ยไอเนี่ยไอเนี่ย
โอ้ พี่อยู่ไหนอ่ะ
ใคร
เหี้ย
กี้กูถามหน่อย ไม่งั้นสักกูงงใครเดินวะ ใครมันสามคนวะ เดี๋ยวนะ
เปียวละ
เอาละเหลือคนเนี่ยเหลือพี่เบลคนเดียว
เดี๋ยวกูเป็นตากล้องเองอะ อุ่นหาไปกูเป็นตากล้องกูเป็นตากล้อง
ตากล้อง
วิญญาณตามติด
จิตแม่ง <laughs> จิตเล่น TikTok ล้อเนี่ยกูรู้นะ
วิญญาณตามติด
ได้ดาววีรอแล้วเนี่ยหมดอะไรนะ
เดี๋ยว
อะไร เครซี่สกิล นั่นสกิล
น่าสนใจ
ใช้
เหรอ
ใช้โกดใช่ไหม
ใช่โค้ด 30 วิสุดท้าย
เอ้ย
เหลือคนเดียวใช่ไหมเนี่ย
โอเคกูรอ
เหลือคนเดียว
เหลือคนเดียวก็คือพี่เบลอะนีออนนี่
มีคนแอบคนเดียวโคตรเนียนอะแต่แกไอ้อุ่นไม่เห็นได้ไงวะ
อยู่นี่หมดแล้วเนี่ยตอนเนี้ยแม่ง
ใบไหมใบไหมยิงล่อครับ
ไอ้เชี่ยแม่งโดดข้ามหัวกูไปสี่รอบ
ไม่ ไม่ โอ๊ย
เฮ้ยรอ
พี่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 เดี๋ยวอ่ะอ้าวกระสุนหมด
เติมหมดเหรอไปเติมลูก
แหละ
ไปเติมลูก
จุดเดียวที่แบบว่าแอบได้เนียนสุดอะ
อ๋อคิงดอม
ต้องนึกเออสอง
สองจุด
จัมโบ้จัมโบ้
กูใบให้แค่นั้นแหละ
กระโดดกระโดดมาฟันพี่ดิ
ไอ้สัส
ได้นะ
เอามาดิไล่ดิ
ใครตายเอ้ยใครอะ เปิดเผยมาอ๋อคิดเอง
เอ๊ะ
แต่
อ่า
เร็วเร็วอีก2 นาทีเร็ว
อุ้ยตก
โอ้ย
ไม่ยอมพี่ไม่ยอม
แทนแทนต้องเป็นของฉัน
<laughs> มันยึดแทนว่ะจัมโบ้ฆ่ามันก่อนฆ่ามันก่อน
อ่าฮ่า
ฆ่ามันก่อน
แค่นั้นเองเหรอ
เฮ้ยนะ
อ่าฮ่า
ไม่ใช่เก่งหรอก
เอาไว้ง่ายนะพรุ่งนี้ช่วงเที่ยงๆอยู่
เฮ้ย เรียบร้อย
เฮ้ยเจอเรียบร้อยครบครับ
นี่ก็เจอ
ออกเลย
โอเค ออก
ว่าเลย
อันนี้คือ จบเกมแล้วใช่ไหม
จบแล้ว
จบแล้วใครโดนหาคนแรกพี่ยศ
ซึ่งฉันเป็นนี่เอง เอ้ยจะเปล่าวะ
ก็ผมต้องมานั่งนึกเว้ยผมมานั่งนึกเว้ย
พี่ยศพี่ยศ
อ๋อพี่ยอดเป็นโอเคโอเค
เอ้ยเดี๋ยว
รอดรอดตี้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวคนหาอยู่ไหน
คนหาอยู่ไหน
คนไหนไหน
ปัญหายูซีทำไมหรอ
ตีก็ว่าแล้ว
เฮ้ย
อายุซี
ไป ซีใช่ไหมแน่ใจนะ อย่าโกหกนะ
เอ ยูเอเอพูดผิดพูดผิด
โอ้โห
เป็นปีถูกไปปีถูกผิด
โอ้โห
กูหักทางไม่ทัน
อยู่ตรงไหนกันแน่เนี่ยไอ้เหี้ย
ทำไมวะอันนี้เริ่มแล้วใช่ไหม
เริ่มแล้วเริ่มเลยหาเลย
เริ่ม เริ่มแล้ว
พี่ยศเล่นแอสตาโอเค
โอเคพี่จะบอก
ไอ้กูเล่นแรดเล่นแรด
ก็โอเค
แรกก็แปลก
แรดอะไรผมเล่นแรดจะมั่ว
ใช้ปืนอะไรก็ได้ใช่ปะ
ใช่
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมต้องเป็นกู
เดี๋ยวคนละฝั่งคนละฝั่งคนละฝั่ง
ว่า
ไปและจ้า ที่เดลกี
อย่าบอกนะอุ่นมึงรอดเหรอ
อืม
ไอ้เหี้ยมึงรอดได้ไงวะ
ก็ผมยืน ก็ผมยืนอยู่ข้างมุมข้างแกไม่ได้เช็คอ่ะ
ไม่ สวัสดีพี่
สามคนแล้วนะสามคนแล้วนะ
สวัสดีพี่
นี่ เอ้ยจะหมดจะ
เฮ้ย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 ไม่
ใครวะไอ้สัสเหี้ยเริ่มระแวงเลย
เฮ้ยเอา
<laughs>
ไปแล้ว
แกไม่ก่อนอยู่ต้องคนเล่น
ไม่
ไอ้เหี้ย
สับไอ้แต่ละกู
ทำไมต้องเป็นกูเนี่ยใครโดนคนแรกอ่ะ
ฮะ
พี่
ใช่เหรอ
ใช่สี่โดนคนแรก
โดนยิงไปอยู่ตรงเอใช่ไหมคนที่ตายแล้ว
ไม่คนอยู่คนตายไปอยู่ฐานฝ่ายบุก
โอเคโอเค
กินน้ำ
เหลืออะไรวะเหลือไซเฟอร์เจ็ตแล้วก็คิวจอย เฮ้ยมีคนยิงปืนล่อว่ะ อ๋อไม่ใช่
ผม
ตกใจหมด ตรงนี้มันมีตรงไหนแอบเนียนบ้างวะ
มันไม่มีอะพี่มันอยู่ที่พี่วิ่งหา ไอ้คนตายมาอยู่ฝั่งฐานบุก
ไม่พี่
เฮ้ย
พี่ชายพี่ชายพี่ชาย เฮ้ยพุทโธ
ไออุ่นทำผิดกฎนะไออุ่นทำผิดกฎนะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่ง
ไอ้คน
6 นาที3 คนเนี่ยตอนเนี้ย
ทำไมเจ็ตยิงไออุ่นตายอ่ะ
ไออุ่นโกง เดี๋ยวให้มันเป็นอีกทาง
ไออุ่น
เดี๋ยวให้มันเป็น
ผมอะไรของพี่เนี่ย
คือไอคนโดนหายแล้วก็ไปอยู่ที่ดิ
เรียบร้อยมาอยู่ด้วยกันเลย
เฮ้ยเหี้ย
สนามเด็กเล่นพวกเรา
ไม่เนียนเหรอ
ไอ้คนตายอยู่ไหนเนี่ย คนตายอยู่ไหน เห็นนะ
ยิงมันเฉียดหูมันเฉียดมันเฉียด
เหี้ยแล้วกูมาอยู่ตรงที่แบบหาที่แอบยาก
เดี๋ยวอยู่ไหน
อยู่ไหนคนหายอยู่ไหน
ไหนไหน
บีจ้าอยู่บี
ชี้ผายแล้วไปแล้ว
อยู่บีด้วย กูนี่เอง
ให้เวลา10 วิวิ่งหนี1 2 3 4 5 6 7
ไม่
9 10หมดเวลา เดี๋ยวเวลาตาย
บอกเลยว่า ว่าโดน
วันนี้ เอาไปยี่นี่นี่
body block
เฮ้ยมาแล้วเฮ้ยมาแล้ว
body block body block เฮ้ย
เดี๋ยว
body block เฮ้ย
เจ้าใครก่อน
แกนะ คนแอบถือมีดคนแอบถือมีด
มีดไม่ใช่มืด
คนหาอยู่ไหนคนหาอยู่ไหน
คนไหน
อยู่ไหน
หาอยู่เอคนหาอยู่เอ
ไอ้เหี้ยห้อง
แน่ใจนะแน่ใจนะ
แน่
เฮ้ยใครมา
เฮ้ยนี่ตกใจ
เดี๋ยวนะ อ่ะจะถือมีดควงสีเขียวอ่ะจะถือมีดควงสีเขียว
ไม่ได้ห้ามถือมีดดิโอ้ยชิบหายแล้วถือมีดสองคน
ไอ้
ไอ้เหี้ยบอดี้แบบบอดี้เกงเกอร์ไอ้เหี้ยตอนเนี้ย
กูว่าแล้ว
ตอนนี้แม่งกูสับสนแล้วไอ้เหี้ยใครคนแอบใครคนหาไอ้สัตว์แม่งสึก doppelganger
คนถือปืนคนถือปืน
เอ๊ะขอใหม่ได้ไหมไอ้เหี้ย กูงง
ไม่ได้
ได้
กิจคนละทาง
ตอนนี้ราคาเท่าไหร่พี่
กิจต้นไม้ในนี้พี่อยากได้เหรอคนที่พี่ดิ
อยู่ฐาน คนที่โดนหาแล้วอยู่ฐานบุก ทำฝั่งบุกนะ
กูหลอกถือมีดได้ไหมแล้วก็แบบเอ้ยไม่ดู
โคตรเหี้ยเลย
ฟองแล้วก็เฉลยถือปืนยิงหัวแม่งเลย ขอแอบด้วย
อ้าว จัมโบ้เน็ตหลุดเหรอ จัมโบ้ อ้าวยิงเล่นเฉยๆชี้จุดอะไร
ไปที่อื่นดิ
อย่างน้อยก็ไม่ใช่คนแรกวะ
ซ้ายขวาซ้าย แม่ง ไอ้ตีไม่ไปไกลวะ
จัมโบ้จัมโบ้พี่อยู่ตรงนั้นตั้งนานแล้วจัมโบ้
บอดี้เกงเกอร์บอดี้เกงเกอร์
ไอ้เหี้ย เอวี
เอาเว้ย
จัมโบ้หลบด้วยจัมโบ้หลบด้วยจัมโบ้หลบด้วยจัมโบ้
หลบอะไรอ่ะแม่งสองตัวเลย
เอ้ยตอนแรกที่ว่าตัวแรกที่วิ่งไปคือจัมโบ้นะส่วนคนตามหลังคือ ก็เลยถอดใจเอา
ไอ้จัมโบ้ถือคาริบิดก็แยกกันนะ
ไม่รู้ว่าใครว่าไม่เห็น
จบแล้ว
โอเคดี
ไอ้เหี้ยไม่ยอมไม่บอกไม่ยอมไม่บอกว่าเล่นยอโยรู้อ่ะ
บอกแล้วบอกแล้ว
บอกแล้ว
ที่ไปเถอะ
ตีบอกแล้ว